เห็นแล้วจิ้นฟินจนจิกหมอนกระจายเลยใช่ไหมกับแฟชั่นเซ็ตนี้ที่นิตยสาร oops! คว้าตัวซุปตาพระนางต่างช่อง นางเอกหน้าคมพันล้านใหม่ดาวิกา กับลิงน้อยเจมส์จิรายุ มาโพสท่าหวีดหวานแนบแน่น ขยี้ใจแฟนคลับไกลถึงโรงแรมเคปพันวาริมทะเลภูเก็ต บอกเลยว่าทริปเนี้ยใหม่เจมส์ happy เวอร์
ทริปนี้เป็นไงบ้างต้องถามทริปนี้ก่อน
ทริปนี้เหรอคะ
อืม
ประทับใจที่ เลี้ยงดีเลี้ยงดีมากค่ะ
เลี้ยงดีมาก <laughs>
ทั้งอาหารทั้งที่พักสถานที่ดีมากค่ะ
อืม ค่ะเออ
แล้วก็ไปกันเอง
เป็นกันเองเออแล้ว
อืม
จริง ๆ แล้วพี่ใหม่ควรจะดีใจเพราะมีผมนะ
นั่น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 เป็นครั้งแรกของเจมส์หรือเปล่าที่ได้มาแตะสายถ่ายเป็นแฟชั่นเซ็ตแบบนี้
เพราะมันเป็นครั้งแรกครับที่แตะทรายแตะทะเลเพราะว่าปกติก็จะอยู่ตามถ้ามาจริงๆก็มีแต่ตามโรงแรมตามอะไรอย่างเงี้ยมาครับ
ถ้าอุ๊บชวนมาอีก
มาเลยนี
เย้
่
ว้าวเข้าขากันเป็นปีเป็นคลุย บอกเลย ใครเห็นเป็นต้องอยากให้ใหม่เจมส์เป็นคู่จริง ๆ เอ้ย คู่จิ้นต่างช่องที่มีผลงานร่วมกันสักเรื่องดีปะใหม่เจมส์
รอหนังเนาะหนังด้วยกันค่ะ
ใช่
เออ
ก็ถ้ามีโอกาสก็ต้องวันก็คงอยากร่วมงานกันอยู่แล้ว
ก็ได้อยู่เนาะ
ผมว่าอยากร่วมงานอยู่แล้วไม่รู้พี่ใหม่เขาอยากร่วมงานกับผมหรือเปล่า
โอ้ยอดอยากไหมคะ
โหใครจะไม่อยากค่ะซุปตาขนาดนี้
เออ
สาวใหม่โชว์หวานกับหนุ่มเจมส์ริมทะเลไปแล้ว ก็ขอมาโชว์ตัวต่อในฐานะพรีเซนเตอร์คนใหม่ ของไอศกรีมแบรนด์หรู คู่กับพระเอกเซอร์อนันดา ที่สาวญาญ่าอุรัสยาเคยเป็นมาก่อน กับค่าตัวที่สาวใหม่บอกว่าไม่ถึง 8 หลักหรอกนะคะ
ฮะ โอ้ย8 หลัก โอ้ถ้า7ยังโอเคแต่ถ้า8 หลักนี่ก็ได้นะให้ไหม
เคยเหมือนเราเคยก็มีข่าวเกาเหลากันเลยนะเขาเลยแบบแย่งชิงตำแหน่งพรีเซนเตอร์กันหรือเปล่า
จ้า จ้าก็ใหม่ก็ไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้นเนาะทุกคนมีดีในแบบของตัวเองค่ะ